13 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน ให้แก่พลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา นับเป็นสตรีท่านแรกที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้ในรัชกาลที่ 10 ภายหลังสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษกเฉลิมพระปรมาภิไธย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองเลขาธิการพระราชวังอ่านประกาศเรื่องสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ความว่า
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุล สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริว่าตามราชประเพณีสืบมาแต่โบราณ เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระอัครมเหสีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี และในครั้งนี้ก็มีพระราชหฤทัยประสงค์ที่จะให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีนั้น จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ให้มีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามราชประเพณีดังกล่าวนั้นจงทุกประการ
วันยา วุฒิ ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พลโทหญิง สุทิดา ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ และทหารรักษาพระองค์ มีกำลังเก้ากองพัน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท
สมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงเป็นนายทหารหญิงอย่างเต็มภาคภูมิ และทรงพระปรีชาด้านการทหาร โดยทรงผ่านหลักสูตรการฝึกต่างๆ ทั้งหลักสูตรรักษาพระองค์ ยิงปืนของหน่วยรบพิเศษ การชิงตัวประกัน แม้แต่โดดร่มลงทะเล ทรงมีความแข็งแรงและแข็งแกร่ง โดยได้รับคำชมเชยจากครูฝึกในทุกหลักสูตรที่ทรงมีความมุ่งมั่นและใส่ใจในการฝึกจนสำเร็จ อีกทั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระราชินีที่เป็นราชองครักษ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ในทุกพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระจริยาวัตรอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ซึ่งพสกนิกรชาวไทยได้ชื่นชมพระบารมี ระหว่างเสด็จร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นแก่อาณาประชาราษฎร์ พระหัตถ์คู่ที่ทรงประสานอยู่นั้น จะเป็นเกราะคุ้มภัย และอภิบาลดูแลอาณาประชาราษฎร์ให้เจริญวัฒนาถาวร ภายใต้พระบุญญาธิการ ทั้งจะคอยประสานความจงรักภักดี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในใจของอาณาประชาราษฎร์ตราบนิจนิรันดร์